สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับพี่ๆนะครับทุกท่านนะครับผมในช่องทาง YouTube นะครับคลิปนี้ก็เจอกันเช่นเคยนะครับผมเนาะสามลาวก่อนรอบดึกนะครับก็จะเป็นลาวสามัคคีลาวสามัคคี วี ไอ พี แล้วก็ลาว วี ไอ พี นะครับงวดประจำวันที่ สิบสี่นะครับสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับผมก่อนไปรับชมแนวทางทุกครั้งนะครับแอดขอฝากคำเตือนพี่ๆสมาชิกแนวทางตัวเลขนะครับผมทำจากสูตรคำนวณโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเด็กต่ำกว่า สิบแปด ปีนะครับผมควรมีผู้ใหญ่ให้คำแนะนำนะครับ แล้วก็สำหรับพี่ๆสมาชิกท่านใดนะครับอาจจะเพิ่งแวะผ่านมาเจอนะครับท่านใดที่นะครับสนใจเข้ากลุ่มแนวทางฟรีนะครับหรือว่ายังไม่มีบ้านเสี่ยงโชคนะครับก็สามารถไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับเข้ามาทักทายสอบถามกันได้นะครับหรือว่าอีกทางก็ ไปตรงที่หน้ารูปโปรไฟล์ผมนะครับแล้วก็ลองเลื่อนดูคำว่าช่องชุมชนนะครับเนาะ ผมโพสต์ คิว อาร์ Code ไว้ตรงนั้นนะครับก็สามารถเพิ่มเพื่อนทักทายมาหาผมได้นะครับ สำหรับแนวทางของเราเมื่อวานนี้มาแค่สายรูดรอบเดียวนะครับสายเจาะต้องขอโทษพี่ๆด้วยนะครับ ลาวสามัคคีเน้นสามห้าออกสี่สามนะครับใครรูดที่สามเข้าไปที่สี่สามนะครับผม ลาวสามัคคี วี ไอ พี ให้ศูนย์กับหกผลที่ออกสองสองห้าเก้าสองหลุดไป ลาว วี ไอ พี หกกับศูนย์ ผลที่ออกสองเก้าแปดกับเจ็ดสองนะครับอันนี้ก็หลุดไปนะครับพี่ๆเนาะ สองรอบนี้เก้าไหลนะครับ สองไหลเนาะอืมสองไหลนะครับหกสองเก้าสองเจ็ดสองนะครับ ส่วนแนวทางของค่ำคืนนี้นะครับวันที่สิบสี่เนาะ ก็ขอให้เฮงๆปังๆก็แล้วกันนะครับท่านใดที่เข้ามาติดตามแนวทางนะครับพี่ๆ ลาวสามัคคีนะครับผมผมให้ไปที่เลขหนึ่งกับเลขเจ็ดนะครับ สายรูดให้ไปที่เลขเจ็ด หนึ่งสาม หนึ่งสี่ หนึ่งหก เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดหก สามตัวให้ไปที่ หนึ่ง เจ็ด หกนะครับผม นะครับก็จะประมาณนี้นะครับผม ส่วนเรา วี ไอ พี เราสามัคคี วี ไอ พี นะครับ ผมให้ไปที่เลขศูนย์กับ เลขสี่นะครับผม สายรูดให้ไปที่เลขศูนย์นะครับ ศูนย์สอง ศูนย์ห้า ศูนย์เก้า สี่สอง สี่ห้า สี่เก้า สามตัวสี่ศูนย์เก้านะครับ ส่วนแนวทางลาว วี ไอ พี นะครับผม ลาว วี ไอ พี ผมให้ไปที่เลขสาม กับเลขเจ็ด สายรูดนะครับ ให้ไปที่เลขสาม สามเจ็ด สามแปด สามเก้า เจ็ดสอง เจ็ดแปด เจ็ดเก้านะครับสามตัว สามตัวเจ็ดสาม เจ็ดนะครับผม แนวทางก็จะประมาณนี้นะครับพี่ๆสามลาวก่อนรอบดึกเนาะลาวสามัคคีลาวสามัคคี วี ไอ พี แล้วก็ลาว วี ไอ พี นะครับวันนี้ก็ขอให้แนวทางมาปังๆเด้งๆนะครับผมเนาะขอบคุณพี่ๆสมาชิกที่ให้การติดตามสนับสนุนนะครับเข้ามารับชมกดไลค์กดแชร์นะครับผมคลิปนี้กราบสวัสดีครับ